กราบสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมิดสุขุสุคนเด้อจ้ามื้อนี้ก็ สาวในก็มาผู้เดียวพ่อครัวบ่ได้มานำพี่น้องมื้อนี้ก็สาวในสิพามากินตำหมึกหอมพี่น้อง ผักเฮาก็มีผัก กาดกรอบเนาะแล้วก็ผักชีแล้วก็ ผักชีลาวเนาะพี่น้องมะเขือม่วงแคบหมูเนาะพี่น้องมามากินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวแลงก็อยู่นี่เนาะข้าวห่อนึงเนาะ ก่อนที่กินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อพี่น้องเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะมามากินน้ำสาวในเด้อจ้ะ ลงมือนะ ข้าวเหนียวพี่น้อง จำน้ำนี่น้ำปลาร้ามามา แซ่บพี่น้อง อืมปลาหมึก ปลาหมึกหอมพี่น้องซื้อมาโลนึงเนาะก็ตำเองพี่น้องเนาะแซ่บๆน้ำปลาร้านัวๆพี่น้องเอ้ย อืม อืม แซ่บพี่น้อง อืม พ่อครัวกับบ่ว่างพี่น้อง กินหัวปลาหมึกพี่น้อง อืม อืม กินตำต้องกินกับข้าวเหนียวนะพี่น้องแซ่บ เสียงรถก็อาจจะดังนะพี่น้อง อืม อืม ปลาหมึกเจ็ดโตพี่น้องโลนึง อืม แคบหมูก็มาหน่อยนึง อืม มากินนำกันเด้อพี่น้องผู้ใดว่าง มากินเป็นเพื่อนสาวในหน่อยเนาะ อืม คนลาวก็กินผักชีลาวนำพี่น้อง อืม ตำปลาหมึกกับข้าวพี่น้องเอ้ยอืม อืม เสียงดังดัง อืมงามไปละ อืม ที่แรกก็บ่มักบ่มักคักนะ พอกินแล้วก็แซ่บเออแซ่บเนาะ อืม ผักชี อืม โตใหญ่ๆพี่น้องปลาหมึกหอม น้ำปลาร้า อืม ปลาหมึกแปดโตพี่น้อง ข้าวเบิดตั้งโตบ่ได้โตมันใหญ่ อืม อืม อืมน้ำปลาพี่น้องเอ้ย อืม ดีละ อืม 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 ผักเฮาก็ยังเหลือพี่น้องเอ้ย อืม ผักสลัดยังเหลือพี่น้อง อันนี้ก็จงให้ พ่อครัวก็ได้พี่น้องพ่อครัวเลิกงานดึกเนาะมื้อนี้สาวในก็เลิกงานบ่ได้ดึกปานใดพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สาวในก็ขอบคุณ เอฟ ซี หมดทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องบ่ว่าฝั่งไทย ฝั่งลาวต่างประเทศเนาะก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณที่ติดตามเนาะบ่ว่าเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าก็ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อวันนี้ก็สาวในขออวยพรให้ เอฟ ซี สุขภาพแข็งแรงหมดทุกผู้ทุกคนเลยจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะช่องกินไปแซ่บไปในชาแนลนะคะครับคำว่าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย